ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นการมาไหว้นะครับสิ่งนี้แหละ นะครับแล้วแต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับแต่คนที่เชื่อเขาก็มาทำกันแบบนี้นะครับ เขาก็ได้โชคได้ลาภ ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมไปดู มีเดี๋ยวเรา ลาให้แล้วนะครับ
มารับไข่ไก่ นะครับ มารับไข่ไก่ครอบครัวละหนึ่งแผง นะครับ สามสิบลูกนะครับจาก ผู้ใจบุญนะครับ ซึ่งมอบให้ทาง แม่เด่นนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ จะมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับ ถ้าผมได้มีเสียงประชาสัมพันธ์นี้ก็ ให้มารับได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับอยู่ ที่ทำการที่นี่นะครับก็อยู่ข้างบนนะครับ ทางแม่เดือนเพิ่งกำลังไข่มาเรียบร้อยแล้วนะครับครอบครัวละหนึ่งแผงนะครับเพื่อเอาไว้ ติดเชื้อนะครับครอบครัวนะครับขอเชิญเลยนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ขอเชิญเลย มารับไข่ครอบครัวละหนึ่งแผง นะครับสำหรับผม มีเรื่องที่จะแจ้ง
ของใคร ของแอนใช่ไหม
จ้ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องแอนก็จะมาจับผลไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเอ่อ รอดอกไม้นะคะ แล้วก็รอไข่ด้วยนะคะ
กัดให้เนาะ พอไหมทาน ทานยังเหลือหนึ่งเด้อแม่แล้วแล้ว
แม่หนูอยากได้ไอ้พันอันนั้นน่ะ
แล้วอยากได้ดอกไม้มาตัดเอาเด้อไปไหว้พระเด้อ
ของใครน้องแอน
ของ เอฟ ซี ค่ะลุงจิมมี่
มีชื่อบอ
เออมีค่ะ
อันนี้ น่าจะเป็น เอฟ ซี
ค่ะ
ได้โชคมาก็มาให้น้องแอน
เออแก้บนด้วยค่ะลุงจิมมี่
แก้บน
เอฟ ซีญี่ปุ่นแก้บนแล้วก็
มี
เอฟ ซี ที่ถูกลอตเตอรี่ค่ะ
มีผลไม้
สวัสดีค่ะน้องเสือไปเอาไข่อยู่นะคะรอนะคะน้อง
ทุกอย่างเลยนะผลไม้มีหมดทุกอย่างมาวันนี้เห็นเงาะผมชอบ
ค่ะ
ตาผมจ้องมองไปที่เงาะแล้วก็แตงโมแล้วก็ส้มแล้วก็สาลี่องุ่นกล้วย มะพร้าวโคโคนัท แอปเปิล ไข่ไข่นี่เอก ส้มนี่ orange แตงโมนี่อะไร
แตงโมไม่รู้ภาษาอังกฤษ
Watermelon ค่ะ
ฮะ
แตงโม watermelon
บอบอเอาซาซ่าเนี่ย
Watermelon
watermelon
จ้ะ
สับปะนัดล่ะ
Pineapple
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 Banana
Banana
Speak
แล้วอันลำอัน
องุ่นนั่นลืมชื่อ
องุ่นลืมชื่อ
ค่ะ
อ่า
ลืมชื่อ
แล้วก็มี water
เออ
โอ้ผมก็เก่งภาษาอังกฤษอยู่ได้นี่
เออเก่งนะเนี่ย
เออเป็นล่ามได้นะ
เออ
ล่ามโซ่
พี่หนูนามียังยืดเส้นหนึ่งไหม
เงาะล่ะเงาะเงาะ
บ่บ่
พี่หนูนา
เงาะคืออะไร
หนูจะมัดผมนะ
ไม่รู้
หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ่า
บ่
เออพี่หนูนามีไหมสักเส้นหนึ่ง
บ่ บ่มีเลยมีแต่ของพี่
ไม่หายางยืดแถวๆนี้มีไหม
ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟซีใจดีนะครับส่งมา
หายางยืดให้หนูเนี่ย
จากต่างแดน
จ้าจากประเทศญี่ปุ่น
ประเทศอายิโนโมโตะนะครับ
<laughs>
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นสี ข้าวบ้านกกอกไปแล้วนะครับบริเวณข้างบ้านลุงพลนะครับ บรรยากาศยามเช้า
บ่มีแล้วล่ะเมื่อวาน
พี่หนูนาหนูเห็นแล้ว
ได้ระบอก
เยอะแยะเลยแถวนี้
บนอีกกับบ่มี
พี่หนูนานี่เยอะแยะเลย
ได้ระบอก ฮะ
เยอะแยะเลยอย่างยืด
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเอาที่ทูบนี่แหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องเสือพาไปกับหนูนาพาไปดูนะคะวันนี้พามาดูน้องแอนจัดเตรียมของไหว้ค่ะให้กับ เอฟ ซี ทางไกลมากเลยนะคะ ไกลต้องขี่เครื่องบินไปเลยถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ
<laughs>
ไกลมากๆเลยไกลจริงๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ทำให้กกอกมีกิจกรรมคืนเพลงค่ะ
จ้า
เสือมาแล้ว เสือพาไปมาแล้วตอนนี้รถพาเสือไปแล้วนะคะ รถไฟฟ้าพาเสือไปไม่ใช่น้องเสือพาไปแล้ว
โอ้เสือมาได้นี่
ขี่คล่องเลยค่ะ
นึกว่าแต่เสือมาไม่ได้
ขี่อย่างคล่องเลยนะคะ เอ้าไข่ล่ะ ไปเอาดอกไม้เหรอ
หืม ก็ดอกไม้
อ๋อไม่ได้ไปเอาไข่
อย่าลืมไข่น้ำเด้อ
ไข่รอไข่
ไม่ต้องโทรไปบอกแก เพราะเอามาไม่ได้หรอกต้องสามแผงน่ะ
เหรอ
ฮะ
มันจะใส่มายังไงได้
เออนั่นแหละโทรไปบอกแกเลย
เดี๋ยวออกมาใช่ไหม
อืม
สับปะรดใหญ่มากเลยสับปะรดอะไรใหญ่เท่าลูกแตงโมใหญ่เลย
อ่ะวางเลยวางเลย
ไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยเห็น
<laughs> จ้ะ
เนาะใหญ่มากๆเลย
พอดีพอดีพอดีเลือก
ใหญ่มากเลย จัดเตรียมแล้วนะคะเอ็ม Channel ค่ะ
แล้วพี่แอนเรียงได้สวยเนาะ
อืม
รู้จักเรียงเป็นเนาะเรียงได้
เออเออ
โน
สวยงาม
ไหว้ไปไหว้มาเรียงสวย
น้องแอนเคยอยู่ น้องแอนเคยจับผลไม้
เอาของใหญ่ไว้กลางไว้ล่าง
น้องแอนเคยจับผลไม้
เอาของใหญ่ไว้ล่าง
แต่ว่าสถานธรรมก็ไม่ได้ ไหว้เยอะแบบนี้ไง เพราะไหว้แต่ว่าเยอะแต่ใส่พาน นะจับเป็นพาน โทรโทรหาพันแน่เด้อไข่นู่นแม่มาแล้วมั้งน่ะนั่นมาแล้วมั้ง ใช่ไหมใช่เขามาส่งไข่ไหม
ทางโน้นน้ำหวานกับเงาะค่ะสาลี่กับผลไม้กับส้ม
เหรอ
องุ่นนะคะน้ำมะพร้าวไข่
อืม
เออกล้วยนะคะแอปเปิ้ล มังกรแก้วโอแก้วมังกร สับปะรดและองุ่น พร้อมเอ้ยสับปะรดและแตงโมนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใจด้วยเนาะที่ให้เราอ่าถ้า เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลเนาะเพื่อนได้โชคได้ลาภ
เดี๋ยวอันนี้ต้อง อันนี้ต้องไว้ทางนู้นดีกว่า
เราก็มีกิจกรรมทำเนาะจะได้ไม่เงียบเหงา
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่น
ค่ะ
แป๊บ ต้องไว้
เราต้องยกไปนู่นนะไหม
เออเดี๋ยวหนูจัดให้ยกไปทางนู้นค่ะ
สองพันนี้ยกไปนู่นนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพราะว่า
เอ้าทางโน้นไม่ใช่เสือพาไปแล้วนะคะเป็นต่อยพาไปแล้วค่ะ โอ้โหต่อยจะพาเสือไปไหนคะ ไปเอาไข่นะคะ ตอนนี้ตอนนี้ต่อยจะพาเสือไปเอาไข่นะคะ รู้สึกไลฟ์หนูนามืดลงมืดลงแล้วนะคะ ไลฟ์น้องเสือไลฟ์น้องเสือยังอยู่นะคะ เอฟ ซี แต่ไลฟ์หนูนานะมืดลงมืดลงค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะแฟนคลับค่ะหน้าจอมืดแล้วนะคะอ่านไม่เห็นแล้วของหนูนานะ
อืม
อ่านไม่เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อมือกล้องมันห่อนค่ะ กล้องบ่ทนบ่ท่านบ่อึด มันห่อนแฮง ตอนนี้เราอยู่ที่โดมแม่โสระพีนะคะคุณ คุณแอน Channel นะคะนี่ค่ะคุณแอน Channel น้องแอนน้องแอนกำลังจัดเตรียมข้าวของสำหรับการไหว้พ่อปู่องค์ปู่ปาริจิตนาคาและแม่โสระพีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำมีทั้งหมดกี่ชุดคะน้อง
อ๋อมีชุดมีสองชุดเองแต่ต้องไหว้ให้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ เอฟ ซี สองชุดแต่ไหว้พร้อมกันได้
ไหว้แม่โสระพีด้วยแล้วก็ไหว้
ไหว้จัดไหว้พร้อมกันใช่ไหมคะ ค่ะไหว้
พ่อปู่
สอง เอฟ ซี สองคนไหว้พร้อมกันเรากล่าวชื่อสองคนไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะเพื่อเป็นการรวบรัดตัดตอนในการไหว้ใช่ไหมเรากล่าวชื่อสองคนได้ โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ขอให้ท่าน เอฟ ซี ที่ดวงดีนะคะ ดวงดีดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย โอ้ยไล่สดข่อยกับเด็ดเด็ดสมอเลยแหละค่ะพี่น้อง ตายบักเอ็ดเล่แล้วเด้อไล่สดข่อยนี่
เอเร่
ตายแล้วไม่เหลือแล้วค่ะ ดับสนิทแล้วค่ะเหลือแต่ของน้องเสือนะคะ
อืม เอเร่
อืมตายเอเล่แล้ว ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจหนูนาค่ะ หน้าจอหนูนามืดแล้วนะคะมองไม่เห็นอะไรแล้วขออนุญาตลงก่อนนะคะ ของน้องเสือยังอยู่นะคะโอ้ เอฟ ซี น้องเสือเยอะมากเลย ขอบคุณ เอฟ ซี น้องเสือนะคะน้องเสือไปเอาไข่อยู่ค่ะ ไปเอาไข่มาไหว้นะคะ ขาดไข่ค่ะมีแผงหนึ่งต้องเอามาอีกสองแผง เออเอาอีกสามแผงเป็นสี่แผง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะอยู่นี่แผงหนึ่งเออเอามาอีก สามนะคะ ขออนุญาตลงไลน์ในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเครื่องเย็นแล้วค่อยขึ้นไม้เนาะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่มีให้หนูนากับน้องเสือนะคะ
พี่ พี่พี่หนูนา พี่หนูนา
จ้ะ
เอ็นรบกวนได้ไหมคะ
ว่า
เออพี่หนูนามันมีพานอยู่ตรงไอ้นั้นน่ะ
ได้ได้โอเค
ได้ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ โอเคนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
ค่อยต่อค่อยต่อ
จ้ะเอามาให้หมดเลยเด้อพี่
อือฮึ
จ้ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าต้องต้องใส่ไหว้ให้หมดเลย
โอ้หมูม่วง
อืมหัก หักต้องเอาออก
มีคนจัดให้เรียบร้อย โอ้ สาธุสาธุ พี่เสือไปเอาไข่ต้มมาแล้วนะรอบแรกไปเอาพวงมาลัยนะครับรอบสองไปเอาไข่ต้มบ้านแม่ผู้ใหญ่มานะครับ
อ่ะเสือเสือเรียงไข่ใส่แผงเลย
เรียงไข่ใส่แผงแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์เด้อ
ใช่ใช่
กดกระปุงแจโป้ง
อืม
กดเงินบาติโม
แม่เนาะ
โป้งไอ้ที่ไหว้เมื่อเช้านะ เอฟซีญี่ปุ่นนะ
เออเออ เดี๋ยวรอถามพี่หนูนาก่อน
ร้อยถาด มันมีทางปีแต่ติดทั้งเนี้ย
อืม
เอฟ ซี อยู่กันเองก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ เตรียมของไหว้อยู่นะครับ เอฟ ซี อยู่กันเองก่อนนะครับ
จ้าอยู่กันเองก่อนเด้อ ดูท่านั่งของของการเตรียมผลไม้ ดูท่านั่งก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นไข่ต้มนะครับผม
ไข่ต้มเรียบร้อยแล้ว
ไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองนะครับ
พร้อมแจก
ให้แม่ผู้ใหญ่ต้มให้
อืม
คือตอนบางเฟืองเนาะ
เออด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันจะร่วง เออหาแล้วได้
คันนี้มาวันนี้ไหม ครับสวัสดีครับ
อ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยตามมาแอบดูหนูเมื่อไหร่เนี่ย
ดูเพลินเลย
ดูตั้งนาน
ตามาดูแป๊บหนึ่งแล้วดูเพลินเลยค่
โอ้ ย
ดูตั้งนาน
ะ ดูเพลินเลยนะตา
ใช่แอนหรือเปล่าเนาะวะ
เออ
ไม่กล้าทักเลย
ตามาแอบดูหนู
ได้ไม่กล้าตามไม่กล้าทัก
จ้าขอพานทาง
ตาตาไม่
กลัว
นี้หน่อย
กล้าทัก
ไม่ใช่
เสือเสือหยิบพานให้เนี่ย
เลยคะ
หยิบพานมอยมอง เออเพราะเรียงอันนี้คือ
ตาประกาศทัก ตามาเบิ่งเพื่อนเลยตาประกาศทัก
รถคันนี้มาวันนี้
รถคันนี้มาวันนี้ค่ะตา รถใหม่ของน้องเสือพาไปค่ะ ตาลองไหม ตาลองให้น้องเสือไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาช่วยอวยพรเจิมให้ด้วย
ไม่ลองละ
ตาเจิมให้น้องหน่อยเลยแหกหมานหน่อยวันนี้
อืม อืมอืม เสือโมดกระซีหน่อยของเด้อ เสือเพียนกระซี โมดกระซีอย่างเสาะเยอะนะ
อ๋อ
อืม
ไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองนะครับ
อืม
อืม
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ที่เป็นธุระให้เด้อ
ต้มเสร็จแล้วเหรอ
ต้มเสร็จเรียบร้อย
ใช่ต้มเสร็จแล้วค่ะ พอดี
ไหว้เสร็จก็แบ่งกันไปทานมื้อเย็นต่อ
พอ พอดีน้องแอน
อืม
เลย
พอดีน้องแอนกินเจน้องแอนเลยไม่ไม่ต้มไม่ได้
ทานได้เลยฮะ อืม
น้องแอนก็เลยให้แม่ต้มให้ แต่ว่าให้ค่าแก๊สเพิ่นนะ
อืมฮึ
อืม
นึกว่าไข่แตกตกใจหมดพี่เห็นตอนแรกพี่เห็นนึก
โบ
<laughs> เห็นตอนแรกเห็น
แอนแอนทำเจทุกวันแอนแอนกินเจด้วยใช่ไหม
ใช่น้องแอนทานเจตลอดชีวิตค่ะคุณตา
ทำเองทานเอง
ทำเองทานเองนักเลงพออ้าวไม่ใช่
ทำมานานหรือยังกินมานานหรือยัง
ทานมายี่สิบห้าปีแล้ว
โอ้โหยี่สิบห้าปีแล้ว
อ่ะ เสือนี่กระเซียเสือ
กระเซียกระเซีย
กระเซียมูลกระเซียทอง มูลกระเซียทอง อันนี้ของกี้เนาะ อันนี้กีหนองวายพอปูไข่ดิบทอง กระเซียทองน้ำชา
กระเซียหมาน
อืม กระเซียปีรปีมูล ไปพี่หนูนะ
ฮะ
ช่วยยก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตั้งตรงนี้ก่อน ตรงนี้ตั้งตรงนี้ อันนี้ไหว้แม่ย่าก่อน เดี๋ยวต้องไปไหว้พ่อปู่ก่อน อันนี้ของแม่ย่า เอา
นะ
อันนี้ไปนู่น
นั่นนะ
ไปนู่นไปทางนู้นไปพ่อปู่
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็เสียไปทางไหนทางโน้นเหรอ
กระเสียไปทางนู้น
จะเสพไปผู้ชาย
เออ กระเสียไปทางนู้น
อันนี้ผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้อันนี้ของของ
ผู้หญิงต้องทำหมากใช่ไหม
เอฟ ซี ถูกลอตเตอรี่
ผู้หญิงต้องทำหมากไง ผู้ชาย
อันนี้คือเรามีผลไม้เราต้องไหว้ให้หมด
ผู้ชายต้องทำกอง
อะไรพัน พันยาด้วยพันบุหรี่ด้วย
ค่ะไปไหว้ปู่
ใคร
ไหว้ปู่
ใครใครไปที่นู่นค่ะพี่หนูนา
จ้ะ
ใครไปที่นู่น อันนี้ก็ไปนู่น
โอ้ คนไม่สูบบุหรี่ก็มวนบุหรี่ไม่เป็นเด้อ
โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จเลยมวนบุรี
ไม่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 ใช่
เรียกกระเซเหรอ
โดยดะโอ้ย
นี่นี่ลงแน่ในนะ
เรียกกระเซเหรอ
เออ อันนี้เสริมดาพานให้มันเมียนพานเจนี่นี่เสื้อ
เออแม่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 
นี่นี่จะอันนี้อ่า
ทูบเทียน
กระเซีย ไอ้สม
แล้วก็มีทูบเทียนอีก
เออหน่วยหนูอยู่เทียนมุ่น ทุกเทียนเทียนนำชาพอง ไอ้เหี้ย เสริมแต่จัดไอ้เนาะ เมียนไข่ดิบพอง ไข่ดิบ
เสือรถเสือทำไมดังเอง
ค่ะรถน้องเสือ มากลางวันค่ะตา
งงกันเลย
ทั้งงงอยู่ครึ่งวันว่ารถใคร
มากี่คัน
มาสองคัน มาสองคันของ
โอ้พี่หนูนารบกวนได้ไหม
เต่าทอง Channel คันหนึ่ง
เพชร
พี่
ค่ะแต่ว่า
ไอทิพย์
หนูนา
เต่าทองโทรกลับไปเปลี่ยนเป็นสามล้อค่ะตา
พี่นา
พี่นา
รบกวนได้ไหมขอหลอดขอหลอดมาต่อยมาสักประมาณเก้าเก้า
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ก็
น้องแอนลืม
คุณเต่าทองเขาจะไปเปลี่ยนสามล้อค่ะ
อันนี้ไปทางนี้
เอออันนี้
ไปทางนู้น
อันนี้ไปทางนู้นหมดเลย
กดมา
อ๋อทั้งหมดนี้ไปทางนู้นเหรอ
ไปทางนู้นอันเนี้ยตรงเนี้ยเสร็จแล้ว
เต่าทองก็เลย
อ๋อ
กดกลับไปเปลี่ยน เอามานี่เหรอหลอด
หลอดหลอดเอามานี่ค่ะ
อย่า
จ้าเดี๋ยวค่อยมายกอันนี้ไป ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยกัน
เต่าทอง Channel จะขายน้ำปั่นอยู่ตรงข้างๆน้องแนนสกรีนเสื้อนะคะ ตรงหน้าด้านหน้าเป็นต้นมะม่วงที่ทำบ้านหลังเขียวๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กำลังจัดผลไม้อยู่นะคะ อันนี้เป็นของข้าวหอมค่ะ
ผลไม้
นะคะอันนี้เป็นของข้าวหอมนะคะ
ซื้อสอง
จ้ะอันนี้เป็นของข้าวหอมนะคะที่จะไหว้ตรงนี้
ตามมากินลมชมวิวนะคะเย็นๆตาน่ารักเสมอค่ะ
ข้าวหอมไว้ส่งที่นะคะของข้าวหอม ไม่ใส่นะ
กำลังยกของเด้อทุกท่านเด้อนะฮะฝากอยู่กันเองก่อนนะครับยกของไปทางองค์ปู่แป๊บหนึ่งนะครับ
อืม เดี๋ยวรอหลอดก่อน เดี๋ยวค่อยอันนี้ของข้าวหอมเดี๋ยวค่อยมาไหว้เนาะเดี๋ยวจะยกของไปทางนู้นก่อน อันนี้จะยกของไปที่นู่นนะคะของ เอฟ ซี แก้บนเนาะ นะคะเดี๋ยวจะยกของไปทางนู้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องแอนตอนนี้เสือพาไป เสือพาไปกำลังจะยกของเดี๋ยวน้องแอนจะช่วยยกของก่อนนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ